สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านเลยครับ วันนี้จะเจอกับผมครับเดอะนัทเทพบอลครับพรีวิวก่อนเกม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่คอฟุตบอลแบบพวกเราเนี่ยรอคอยแน่นอนครับก็เงียบครับมา 2 วันแล้วสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ Boxing Day ส่งท้ายปี 2024 ครับเข้มข้นแน่นอนมีหลากหลายทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ลงทำการแข่งขันครับแต่ว่าหยิบยก 1 คู่ตรงนี้ครับมาคุยกันก่อนเกมครับเป็นทีมรักเบอร์ 1 ของนัดเองเยียนด้านของสิงห์บลูเชลซีครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับที่ 2 ครับวันนี้เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนอันดับ 9 อย่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มความพร้อมเป็นยังไง ความสมบูรณ์ของตัวนักเตะเป็นยังไง 11 ตัวจริงครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามระบบและแบบแผนจะเป็นยังไงผลสกอร์ที่คาดแล้วก็ผลที่จะออกมาในค่ำคืนวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยสำหรับคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ สิงห์บลูเชลซีครับวันนี้ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับภายใต้การนำทีมของเอนโซมาเลสกาครับ 11 ตัวจริงวันนี้สมบูรณ์ 100% ครับไม่มีปัญหาใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับวันนี้ใช้ผู้เล่นชุดเดิมทั้งหมดครับคาดว่าจะจัดทัพครับลงในระบบเดิมที่ใช้มาโดยตลอดครับก็คือ 4-2-3-1 นั่นเองครับวันนี้ 4 ปราการหลังครับซ้ายสุดครับใช้งานในด้านของกูกูเรย่าขวาสุดเป็นทางด้านของกุสโตแล้วก็มิดฟิลด์ครับวันนี้โควิลครับประกบคู่กับทางด้านของโฟฟาน่าก็เป็นคู่เดิมเลยครับส่วนกลางรับครับก็คู่เดิมเช่นเดียวกันครับด้านซ้ายเป็นเฟอร์นันเดสด้านขวาเป็นทางด้านของไกเซโดแล้วก็ทางด้านของเพย์เมเกอร์ครับก็ซ้ายเนี่ยเป็นซานโชแล้วก็ตรงกลางครับเป็นโคพาเมอร์ขวาสุดเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้งานทางด้านของมาดูเอเก้แล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของแจ็คสันครับก็11ตัวจริงชุดเดิมครับก็ถือว่าฤดูกาลนี้ 11 ตัวจริงชุดนี้ทำผลงานมาดูโดยดีตลอดครับแนวรุกค่อนข้างดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เชลซีต้องปรับปรุงคือแนวรับครับเสียประตูค่อนข้างง่ายแล้วก็แนวรุกเนี่ยช่วงที่เห็นที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการผลิตสกอร์หรือว่าการสร้างสรรค์เกมในแนวรุกค่อนข้างดีแต่ว่าก็ยังใช้โอกาสเปลืองไปนิดหนึ่งครับสำหรับทางด้านของเชลซีครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ 100% ครับ ผู้มาเยือนครับอันดับ 9 อย่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับวันนี้เท่าที่นัดเนี่ยไปทำการบ้านเจาะลึกไปดูรายละเอียดครับเกี่ยวกับตัวนักเตะมาก็พร้อมเพรียงเช่นเดียวกันครับไม่มีปัญหาใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงครับผู้เล่นที่ติดโทษแบนวันนี้สมบูรณ์แบบ 100% เช่นเดียวกันครับวันนี้เนี่ยคาดว่าทางด้านเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับใช้ระบบเดียวครับในการลงสนามค่ำคืนวันนี้ ระบบเดียวกับทางด้านเชลซีเลยครับ 4-2-3-1 แผงหลังครับถือว่าคนสำคัญอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีโรบินสันครับเคนนี่เตเต้รวมไปถึงทางด้านของอิสซาดิยอฟครับส่วนแนวรุกวันนี้พร้อมเพรียงเช่นเดียวกันครับตาโอเร่สมิธโลหน้าเป้าอย่างราอุลชิเมเนสครับวันนี้เท่าที่ดูจากรายชื่อผู้เล่นที่จะได้ลงสนามเนี่ยต้องบอกว่าค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผลคู่นี้จะจบออกมาสกอร์เท่าไหร่ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไปดูสถิติต่างๆโดยรวมท้ายคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ สำหรับ Boxing Day ค่ำคืนวันนี้ครับอย่างคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเนี่ยก่อนเกมจะเริ่มครับทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศครับก็หยิบยกให้กับทางด้านของเชลซีเนี่ยได้เปรียบทุกมุมทุกด้านครับก็ในเรื่องของแนวต้านที่เปิดมามีความน่าสนใจมากๆครับวันนี้แต่ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากความเป็นจริงครับเพราะว่าถ้าพูดถึงองค์รวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มเกรดฟุตบอลคุณภาพของตัวนักเตะประกอบกับเป็นเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบนี้ก็ดูเป็นทางด้านของเชลซีครับที่ดูเหนือกว่าทุกมุมจริงๆครับภาพรวมช่วงหลังของเชลซีครับต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมเสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเชลซีครับเก็บชัยชนะไปถึง4เกมแล้วก็เสมอ1เกมเกมล่าสุดเสมอกับทางด้านของเอเวอร์ตันก็เป็นการสะดุดที่ค่อนข้างเสียหายครับถ้าได้3คะแนนเนี่ยก็ทำให้การไล่อันดับ1อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เหนื่อยขนาดนี้แน่นอนครับส่วนเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับถือว่าผลงานของเชลซีค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ5เกมหลังสุดในสแตมฟอร์ดบริดจ์เองสะดุดเสมอกับอาร์เซนอลครับ1-1ไปแค่เกมเดียวและอีก4เกมสามารถเก็บชัยชนะได้รัวๆครับส่วนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุด5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับของทางด้านฟูแล่มเองก็ไม่เคยแพ้กับใครเลยเป็นการเก็บชัยชนะไป1เกมครับเป็นเกมที่เปิดบ้านชนะไบรตัน3-1แล้วก็สะดุดครับก็เสมอครับไป4เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าเสียหายเหมือนกันครับเกมคืนนั้นใครก็มองว่าฟูแล่มน่าจะเก็บ3คะแนนได้แบบสบายๆครับส่วนเกมเยือนของฟูแล่มครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับแพ้ไป1ชนะ1และเสมอไป3เกมก็ถือว่าผลงานเนี่ยทำได้ดีพอสมควรครับแต่การที่ฟูแล่มเองครับวันนี้ต้องบุกมาเจอกับเชลซีครับอันดับที่2ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นงานที่หนักหนาสากรรจ์พอสมควรครับเพราะว่าในเรื่องของภาพรวมอย่างที่นัทบอกไปครับยังไงก็ตามแต่ยังดูว่าค่ำคืนนี้เชลซีเหนือกว่าทุกมุมจริงๆครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจครับเชลซีเองตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่4คะแนนเพราะฉะนั้น3คะแนนครับในค่ำคืนวันนี้มองดูแล้วมีความสำคัญมากๆกับอันดับ2อย่างเชลซีในปัจจุบันเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับโมเมนตัมต่างๆค่อนข้างเป็นใจครับนัดมองว่าเชลซียังเหนือกว่าทุกมุมจริงๆคาดว่า3แต้มวันนี้ไม่ใช่ปัญหาของเชลซีอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดนัดคาดว่าสัก2-0หรือไม่ก็2-1แต่จะเป็นทางด้านของเชลซีที่เก็บ3คะแนนไปได้ครับและพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสกอร์ที่จบจะจบเท่าไหร่ใครจะเป็นฝ่ายชนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับนัดในคลิปต่อไปจะหยิบยกคู่ไหนมาพูดถึงฝากกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับแล้วก็ ก่อนที่จะหยุดปีใหม่นี้เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเฮงๆรวยๆครับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้เดอะนัทเทพบอลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ